ผมว่าได้ฟังจากภาคเอกชนและรัฐบาลแถลงเนี่ยก็ไม่กระทบต่อภาคการผลิตไม่กระทบการขนส่งไม่กระทบเรื่องของระบบการเงิน
ค่ะ
สิ่งที่น่าจะกระทบวันนี้ก็คือ
อืม
ความเชื่อมั่น ของประชาชนชาวไทย
อืม ค่ะ
นะที่อาศัยตามคอนโดต่างๆนะจะกลับมายังไง
อืม
ความเชื่อมั่นของภาคอสังหาริมทรัพย์และที่สำคัญก็คือความเชื่อมั่นของนักท่องเที่ยว ที่เรากำลังเข้าสู่ช่วงสงกรานต์เนี่ย
อืม ค่ะ
อย่างผมคนหนึ่งถ้าเป็นคนไทยถ้าไปเที่ยวต่างจังหวัดก็เริ่มไม่มั่นใจว่าเอ๊ะไปแล้วจะเกิดแผ่นดินไหวอีกไหม
อืม
ไปพักโรงแรมในสูงๆเนี่ยจะเกิดแผ่นดินไหวไหม
ค่ะ
นักท่องเที่ยวก็คงคิดไม่ต่างกับคนไทย
อืม
เพราะนั้นก็รัฐบาลน่าจะต้องเร่งความเชื่อมั่น
อืม
ให้กับภาคประชาชนและนักท่องเที่ยวเข้ามาเพื่อจะเข้าสู่ช่วงสงกรานต์ที่กำลังจะอีกไม่กี่วันแล้ว
อืม
นะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องท่องเที่ยวและความเชื่อมั่นมากกว่า
อืม
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่ผมว่าได้เรียนรู้เราประเทศไทยควรจะถอดบทเรียนสิ่งที่เกิดขึ้นแม้จะ ไม่ได้เกิดไม่เกิดบ่อยเลยนะ
ค่ะ
นานนานมากเนี่ยที่เราไม่ได้เห็น
ในช่วงชีวิตเราไม่เคย
ผมไม่เคยเห็นผมก็ไม่เคยเจอเป็นครั้งแรกที่เราก็ตกอกตกใจ
ค่ะ ค่ะ
โอเคระบบเตือนภัยจะต้องทำแล้ว
อืม ค่ะ
ด้วยความรวดเร็วนะฮะเหมือนญี่ปุ่นที่เขาทำเราอาจจะถอดบทเรียนแล้วก็เรียนรู้จากญี่ปุ่น
อืม ค่ะ
อันที่สองเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยนะครับจะบริหารจัดการทุกเรื่องยังไงเช่น การเดินทางกลับบ้านการเดินทางกลับที่พักของประชาชนเนี่ย
อืม
รัฐบาลจะต้องเข้ามา take care โดยด่วนนะหน่วยงานต่างๆต้องเข้ามาดูแลโดยด่วน
อืม ค่ะ
นะครับ ค่ามอเตอร์ไซค์ค่าแท็กซี่เนี่ยมันขูดรีดเกินไปแพงเกินไปเนี่ย
อืม
รัฐบาลจะต้องเข้ามาดูแลเรื่องระบบการตั้งราคาแบบนี้มันไม่ควรจะเอาเปรียบประชาชน
ค่ะ อืม
นะครับควรจะหาที่พักช่วงที่ประชาชนไม่สามารถกลับเข้าคอนโดได้
อืม
โดยอย่างยิ่งตึกสูงๆนะครับจะให้เขาพักที่ไหนอยู่ตรงไหนรอยังไง
ค่ะ ค่ะ
หน่วยงานราชการมีเครื่องไม้เครื่องมือเรื่องการขนส่งช่วยมาออกมาหน่อยได้ไหม
อืมค่ะ
นะครับเนี่ยเป็นการตรงเนี้ยถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในการบริหารจัดการเพราะประชาชนก็เดือดร้อนมากในวันนั้นบางคนเดินกลับบ้าน10กิโล12กิโลโอ้โห
ค่ะ อืม ค่ะ
ไม่มีใครมาช่วยรถก็ไม่มีรถแท็กซี่ก็ไม่รับนะครับมันควรจะบังคับกันได้แล้วนะว่าเอ้ยแท็กซี่คุณควรจะรับนะ มอเตอร์ไซค์คุณควรจะรับนะภายใต้ราคาที่เหมาะสมนะครับ
ค่ะ
วันนี้อาจจะต้องมีเรื่องของแผนปฏิบัติการ
ค่ะ
ฉบับประชาชน
อืม
ในกรณีที่เกิดภัยพิบัติ
ค่ะ
กรณีที่เกิดสึนามิกรณีผมว่าแถวภูเก็ตน่าจะมีแล้ว
อืมอืม
กรณีที่เกิดน้ำท่วมกรณีโดยเฉพาะยิ่งแผ่นดินไหวเนี่ยต้องรีบแหละ
ค่ะ
ต้องรีบบรรจุเรื่องเหล่านี้ในองค์กรและก็ในโรงเรียนในสถาบันการศึกษา
อืม ค่ะ
อันหนึ่งที่ผมเป็นห่วงหลังจากนี้เนี่ยนะครับแม้ว่าระยะสั้นเราน่าจะกระทบจากความเชื่อมั่นประชาชนและนักท่องเที่ยว
ค่ะ
อันหนึ่งที่ผมคิดว่าเป็นห่วงก็คือว่าภาพลักษณ์ของประเทศไทย
อืมยังไงคะอาจารย์
ตึกสตง.นี่ถือว่าเป็นตึกหน่วยงานราชการที่ เข้มงวดเรื่องระบบการใช้จ่ายเงินการตรวจสอบการใช้เงินใช้งบประมาณของประเทศให้มีประสิทธิภาพตรงกับวัตถุประสงค์ปรากฏว่ามาเกิดที่หน่วยงานที่ตรวจสอบเรื่องเงิน
ค่ะใช่
นี่มันตั้งเป็นคำถามในสายตาต่างประเทศเข้ามาว่าเอ้ยประเทศไทยเนี่ยหนึ่ง
อืม อืม
มีความโปร่งใสไหม
ค่ะ
แล้วก็คงจะตอกย้ำถ้าเราดูดัชนีคอร์รัปชันของประเทศไทยก็อยู่อันดับที่แย่ๆนะครับเพราะฉะนั้นยิ่งตอกย้ำเรื่องความไม่โปร่งใสในประเทศไทย
อืมอืม อืม
นะการเปิดเสรีของประเทศไทยในสินค้าจากต่างประเทศเข้ามา
ค่ะ
การอนุญาตให้มาตั้งโรงงานในประเทศไทยจากต่างประเทศเข้ามาเนี่ย
ค่ะ
สินค้าที่ผลิตให้คนไทยใช้ให้คนไทยนำไปก่อสร้างให้คนไทยนำไปทำ
อืม
ต่อเนื่องต่อเนี่ยมันมีคุณภาพและมาตรฐานหรือยัง
อืม
ต้มยำกุ้งยังหนักกว่าเพราะตอนนี้เนี่ยเราวิกฤตเรื่องอะไรเราวิกฤตเรื่องของเศรษฐกิจภายในประเทศที่ต่ำประชาชนไม่มั่นใจ
อืม อืม ค่ะ
การลงทุนน้อยนะครับเมื่อเทียบประเทศอาเซียนและที่สำคัญก็คือไปเรื่องของการเจอภาษีทรัมป์
ค่ะ อาๆอา
เข้าไปอีก
ค่ะ
แต่นั้นมันเป็นทั้ง หลาย sector ลามไปจากภาคอสังหาริมทรัพย์ก็ลามไปแต่น้องถ้าน้องบอกว่าอ๋อและกรณีแผ่นดินไหวเนี่ยจะลามไปถึงอสังหาริมทรัพย์ไหมผมคิดว่ายังอันนั้นก็จะเป็นเรื่องของปัจจุบันเป็นเรื่องของการที่ประชาชนนะครับคนที่อยู่ในตึกสูงๆเนี่ยขาดความเชื่อมั่น
อา เออ นั่นสิคะนี่กังวลเลย ค่ะ อืม
ว่าไม่แน่ใจว่าสิ่งที่เราสร้างกันอยู่เนี่ยอยู่ที่เราอยู่กันเนี่ยมันจะพังมาเมื่อไหร่
ค่ะ อา
นะครับเพราะนั้นก็อยากจะขายผมก็น่าจะเป็น sector เฉพาะคอนโด
เหรอคะ
ถ้าเรามองว่าถ้าลองเป็น logic ก็ถ้าขายคอนโดไอ้ sector บ้านก็จะมีความต้องการมากขึ้น
อ๋อ คือคนก็คือ
เงินโยกจากส่วนหนึ่งไปอีกส่วนหนึ่ง
อา คือไม่ได้ว่าหนีไปไหน
บ้านก็อาจจะขายดีขึ้นก็ได้นะ
อาถ้ามองในแง่นั้นใช่ไหมคะแต่ว่าอสังหามันก็หนักมาสักระยะแล้วนะอาจารย์
มองแง่นั้นนะ อสังหานี่มัน oversupply แล้ว
อืมอ๋อเหรอคะ
นะโดยเฉพาะยิ่งคอนโด
อ๋อเหรอคะ
oversupply อยู่แล้วก็คือว่ามีผลิตมากกว่า ผู้ซื้อนะครับ
ค่ะแล้วตอน นี้มันจะยิ่ง <chuckles> ยิ่งซ้ำหรือเปล่าคะเพราะคนน่ะตอนเนี้ยถามว่าซื้อคอนโดไหมคะก็ไม่ซื้ออะ
ในมุมผมนะผมว่าคอนโดน่าจะหนัก
อาๆว่าไง ใช่ใช่
ในแง่คอนโดนะ
ค่ะ
แล้วก็คนที่ซื้อสมมติเราซื้อ3 ล้านเราขาย2 ล้านเราขาดทุนไปแล้วล้านหนึ่ง
อืม อืม
2 ล้านนั้นจะไปซื้อบ้านอีก3 ล้านอ๋อก็เป็นหนี้เพิ่มมาอีกล้านหนึ่งอีก
ใช่ค่ะ
ต้องไปกู้แบงก์ก็ทำไปทำมา เดิมเป็นหนี้อยู่2 ล้าน ทำไปประมาณกลับมาเป็นหนี้เพิ่มอีกเป็นเพิ่มกันไปอีก1 ล้าน นะครับ
อืม
มันก็ยอดขายบ้านอาจจะเพิ่มขึ้นแต่ยอดหนี้ของประชาชนที่เป็นหนี้ครัวเรือนก็น่าจะเพิ่มขึ้นเหมือนกันผมว่าวันนี้ระบบเตือนภัยควรจะต้องมี
ค่ะ ค่ะ
ด่วนด้วย
อืม
นะครับเรียนรู้จากญี่ปุ่น
ค่ะ
สอง คู่มือปฏิบัติ ตน
อืม
ภายใต้สถานการณ์ภัยพิบัติเนี่ยฉบับประชาชนต้องมี
ค่ะ อืม
3 หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดในประเทศไทย
ค่ะ
จะต้องมี รถแมพหรือมีคู่มือในการบริหารจัดการภัยพิบัติมันไม่ใช่เฉพาะภาคประชาชน
อืม
นะมันเกี่ยวข้องทั้งหมดมันเกี่ยวข้องทั้งเรื่องกระทรวงมหาดไทย
ใช่
ใครเป็นผู้บัญชาการ
ค่ะ
ใครจะบัญชาการเรื่องของการขนส่งใครจะเตรียมเรื่องของที่พักอาศัย
อืม
ใครจะอพยพคนมาจากตึกต่างๆรวดเร็ว
อืม ค่ะ
จะมีบันไดไหมอะไรนี่ต้องทำเป็นระบบแล้ว แล้วก็ผมคิดว่า ในโรงเรียนในมหาลัยในบริษัทหรือในภาคเอกชนหน่วยงานอะไรก็แล้วแต่ ผมว่าคงต้องซ้อมเป็นระยะระยะถ้าผมเป็นโรคหัวใจ
อืม อืม
ผมอยู่ชั้น 15ทางเดียวที่ผมต้องลงก็คือวิ่งลงมา
อืม ค่ะ
ผมอาจจะตายที่ชั้น
อืม
10ช็อกตายซะก่อนเพราะว่าไม่ไหวแล้ว
ใช่ อืม
เพราะนั้นนี่จะ อพยพคนมายังไง
ค่ะ
วิ่งกันอุตลุดแบบนั้นอ่ะ
อืม
ใช่ไหม โรงพยาบาลถ้าเกิดว่าแผ่นดินไหวมันกระทบต่อคนที่เข้าไปอยู่
ค่ะ
พยาบาลอยู่แล้ว แล้วจะเข้ามาใหม่นี่จะทำยังไง มันโกลาหลมากผมคิดว่านี่เป็นเรื่องของ
อืม
แมปปิ้งที่ของประเทศในภัยพิบัติเนี่ยจำเป็นมากๆขนาดนี้
ค่ะ มันกระทบกับเศรษฐกิจได้เลยถูกไหมคะ
ถูกต้อง
อืม
ถูกต้องแล้วมันทำให้ ความเชื่อมั่นมันลดลงถ้าเราไม่ทำครับผม
อืม ค่ะ